ซื้อว่าแพงอะตอนแต่ซื้อมาเขาเขาก็ได้ขายเบิดเด้
บ่
แล้วเขาบ่ขายจากโต
เออ
คือคู่นี่เขาก็ให้สองแสนแปด
จักปีแล้วช่วงนั้นนี่
ตอน สามปีปีที่สามนี่
สามปี วังสามปีนี่
แม่นครับ
นี่นี่บ่แม่นี่บ่
แม่นี่ครับตัวนี้แล้วเขาให้สองสองแสนแปด
นี่นี่
เจ้าของอยากได้สามแสนกว่า
แม่นี่ แม่นี่กับตัวใดไอ้
ครับตัวนี้ครับแม่มันท้องมันท้องแม่นี่ท้องตัวนี้อยู่
กับตัวนี้
ท้องประมาณสอง
โอ้ตอนตอนนั้นมันทอง
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่น
ตอนนั้นมันทอง แล้วมันติดลูกตัวใดอยู่ตอนนั้นติดลูกตัวนี้บ่
ตัวนี้เกิดแล้วครับจนย่างตัวนี้
ตัวนั้นอยู่ในท้องบ่ตอนนั้น
แม่นครับ
เดี๋ยวนะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังอยู่ในท้องได้จักเดือนครับประมาณตอนนั้น
สองเดือนนี่ล่ะเขาจะตรวจท้อง
โอ้ ท้องตัวนี้ประมาณสองเดือนตรวจแล้ว
แม่น แม่น
เออบัดตอนนี้ก็มีลูกมันตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้
ลูกมันตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
แม่น
เขามาให้
สองแสนแปด
สองแสนแปดบ่ไอ้
แม่น
ประมาณสามปี
แม่นครับ
แสดงว่าง่วมันลง
สองปีกว่าๆนี่
ง่วมันลงวัง
สองปีที่แล้วปีกายกับปีนี่ละมันลง
ง่วลงกับประมาณปีกว่าสองปีนี่เนาะ
นี่ละนี่ละมันลงช่วงนี้ละ
โอ้แต่ว่าช่วงช่วงนั้น ช่วงนั้น มีข้าเจ้ามาให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟังเด้อพี่น้องแม่มันตัวนี้นะครับ มันกำลังท้องตัวนี้ได้ประมาณสองเดือนแล้วตรวจท้องแล้วนะครับนี่ตอนนี้มันจักเดือนแล้วครับไอ้นี่
มันสิบเจ็ดสิบแปดเดือนแล้วครับ
สิบเจ็ดสิบแปดวันท่านสมเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ครับบ่บ่
เออมันเป็นลูกตัวไหนครับนั่นนะ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับนั่น มีเขามาให้สองแสนแปดก็คือตัวนี้ทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกอยู่ละกะตัวนี้จักเดือนตอนนั้นประมาณ
ตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
เจ็ดแปดเดือน
แม่น
เจ็ดแปดเดือนนี่มันเป็นลูกตัวใด สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้นะครับมื้อนี้แอดมินพาพี่น้องมาเลาะ คอกงัว คอกงัวแดงนะครับคอกงัวงามคอกงัวใหญ่นะครับคอกนี้ไม่เคยขาดของสวยนะครับคอกนี้นะครับมีแต่ของอ่ามีแต่งัวงามๆมีแต่งัวแดงๆนะครับแล้วก็เป็นคอกที่เลี้ยงมา ถือว่ายาวนานเลยพี่น้องนะครับเลี้ยงมาดนเลยนะครับสำหรับคอกนี้นะครับคอกนี้อยู่บ้านใดนะครับเป็นของผู้ใด เดี๋ยวผมสิพามาถามมาเว้านะครับมาพูดคุยกับ อ้ายเจ้าของคอกเจ้าของงัวนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ คือแถวบ้านเฮากะเอิ้นกันพ่อเกี้ยม
แม่นครับ
เห็นบ่ พ่อเกี้ยมอยู่บ้าน
น้องมะเขือ
น้องมะเขือ
ขามใหญ่
ตำบลขามใหญ่บ่ไอ้
แม่นครับ
ขึ้นขามใหญ่
อำเภอเมืองอุบลเฮานี่ละ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นะครับมื้อนี้เลาะเป็นเลาะนะครับพามาเลาะคอกงัวงามของพ่อเกี้ยม นะครับบางคนก็เอิ้นไอ้เกี้ยมนะครับส่วนมากสิเอิ้นพ่อเกี้ยมนั่นแหละ พ่อเกียมเลี้ยงงัวมาจากปี
ห่วยเลี้ยงมาสิบกว่าปีเลยครับ
สิบกว่าปีบ่ สิบกว่าปี สมัยนั้นบอยอุบลดังแล้วแล้วยัง
ดังแล้วครับ
โอ้ดังแล้วแม่นบ่
ดังแล้ว
อืม สมัยนั้นบอยอุบลก็ดังแล้วนะครับพ่อเกียมแล้วก็ เป็นจังไดคือได้มาเลี้ยงงัว
เอาพ่อแม่พาเลี้ยงเนาะ
อืม
พ่อแม่พาเลี้ยงมาแต่ใดงัวก็ได้กินน้ำงัวได้อยู่น้ำงัวนี่ล่ะที่ก็ได้ย้อนงัว
โอ้
รูปก็ย้อนงัว รถก็ได้ย้อนงัว
โอ้ได้ที่ได้เฮือนได้บ้านได้ รถกะย้อนหัว
แม่นครับรูปก็ย้อนงัว
ลุบ กะย้อนงัว
ย่ำไปอันนี้
คือเว้าแนวนั้น
เอาผีมันรูปเนาะครับเนาะ
เออ
ผีมันไหนมันก็ได้หลาย
โอ้ มันได้ก็ได้หลาย
แม่นครับ
ในฐานะที่ เลี้ยงงัวมานานอยู่ในวงการงัวจะเป็นงัวงามจะเป็นงัวบรามัน ผมถามไอ้เกียมเนี่ย เคยได้กำไรต่อโตเนี่ยหลายปานใด
เคยได้เป็นแสนเลยครับ
ตัวเดียว
แม่น
ยกตัวอย่างเบิ่งอ้ายซื้อมาหลายปานใด
ซื้อหกหมื่นครับ
ซื้อหกหมื่น
แม่กับลูก
แม่กับลูก
แม่นครับ
เอามาเลี้ยงไว้จะขึ้น
มาเลี้ยงอยู่สองอาทิตย์
เอามาเลี้ยงอยู่สองอาทิตย์
ตัวมันเป็นนะครับ
ครับ
ก็ได้ขายแสนเจ็ดแสนแปดอยู่ครับ
อุ้ยแสนกว่าอีก
แม่นครับ
กำไรแสนเอ็ดพุ่นนะ
แม่นได้เคยได้มีโคมเดียวอะล่ะ
โอ้คมเดี๋ยวช่วงนั้นเป็นเป็นเป็นช่วงใด
ห่วย เมื่อปีห้าหกห้าเจ็ดนี่บ่
ช่วงบักบอย แม่นบ่
หลังบ่อยครับบามันมาใหม่ๆเลยมี
โอ้ช่วงบามันกำลังมา
แม่นครับลูกลูกผู้เด้
อืม
ลูกตัวเดียวขายแสนกว่าเนาะ
ลูก ลูกตัวเมียเป็นลูกตัวผู้อีก
ลูกตัวผู้
ซื้อหกหมื่นขายแสนแปด
แสนเจ็ด
แสนเจ็ดกำไรแสนเอ็ดพี่น้อง นี่คือกำไรได้ส่วนของกำไร
แม่นครับตัวมันไหน
ส่วนของลุบได้
ช่วงมันลุกกับเมื่อปีนี่แหละครับ <laughs> ลุกหลายคือกัน
เอาก่อนสิถามเด้อ เป็นอย่างคือลุบเอา
ห่วยคนคนซื้อเลี้ยงบ่หลาย
อืม
บาดนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีเฮาก็มีแต่เลี้ยงมีแต่รูปกับรูปตัวซื้อหัวอาหารให้มันกิน
โอ้กินหัวอาหารนำแม่นบอกงัวอยู่พี่
แม่นครับต้อง คันมันเป็นราคาเนี่ยก็กินแน่ช่วงนี้ก็หยุดแน่
อืม
มันกินต้นทุนเฮาไปหลาย
บ่แม่นบ่แม่นลุบย้อนต้นทุนในการเลี้ยง ลุบย้อนเฮาซื้อมาแพงนี่มีอยู่บ่ไอ้เกียม
แม่น รูปย้อนเฮาซื้อว่าแพงอะตอนแต่ซื้อมาเขาเขาก็ได้ขายเบิดเด้แต่เขาบ่ขายจักโต
บ่ เออ
คือคู่นี่เขาก็ให้สองแสนแปด
จักปีแล้วช่วงนั้นนี่
ตอน สามปีปีที่สาม
สามปี วังสามปีนี่
แม่นครับ
นี่นี่บ่แม่นี่บ่
แม่นี่ครับตัวนี้แล้วเขาให้สองสองแสนแปด
นี่นี่
เจ้าของอยากได้สามแสนกว่า
แม่นี่ แม่นี่กับตัวใดไอ้
ครับตัวนี้ครับแม่มันท้องมันท้องแม่นี่ท้องตัวนี้อยู่
กับตัวนี้ โอ้ตอนตอนนั้นมันทอง
ท้องประมาณสอง แม่นครับ
แม่นบ่
แม่น
ตอนนั้นมันทอง แล้วมันติดลูกตัวใดอยู่ตอนนั้นติดลูกตัวนี้บ่
ตัวนี้เกิดแล้วครับตัวนี้ตัวนี้
ตัวนั้นอยู่ในท้องบ่ตอนนั้น
แม่นครับ
เดี๋ยวนะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังอยู่ในท้องได้จักเดือนหรือประมาณตอนนั้น
สิสองเดือนนี่ล่ะเขาจะตรวจท้อง
โอ้ ท้องตัวนี้ประมาณสองเดือนตรวจแล้ว
แม่นแม่น
เออบัดตอนนี้ก็มีลูกมันตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้
ลูกมันตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
แม่น
เขามาให้
สองแสนแปด
สองแสนแปดบ่ไอ้
แม่น
ประมาณสามปี
แม่นครับ
แสดงว่าง่วมันลง
สองปีกว่าๆนี่
ง่วมันลงวัง
สองปีที่แล้วปีกายกับปีนี่ละมันลง
ง่วลงกับประมาณปีกว่าสองปีนี่เนาะ
นี่ละนี่ละมันลงช่วงนี้ละ
โอ้แต่ว่าช่วงช่วงนั้น ช่วงนั้น มีข้าเจ้ามาให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟังเด้อพี่น้องแม่มันตัวนี้นะครับ มันกำลังท้องตัวนี้ได้ประมาณสองเดือนแล้วตรวจท้องแล้วนะครับนี่ตอนนี้มันจักเดือนแล้วครับไอ้นี่
มันสิบเจ็ดสิบแปดเดือนแล้วครับ
สิบเจ็ดสิบแปดวันท่านสมเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ครับบ่บ่
เออมันเป็นลูกตัวไหนครับนั่นนะ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับนั่น มีเขามาให้สองแสนแปดก็คือตัวนี้ทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกอยู่ละกะตัวนี้จักเดือนตอนนั้นประมาณ
ตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
เจ็ดแปดเดือน
แม่น
เจ็ดแปดเดือนนี่มันเป็นลูกตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เรียกเคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง เขามาให้สองแสนแปดบอกขาย
เจ้าของอย่างไรสามแสนกว่า
<laughs> แล้วผมถามเนี่ยว่าซื้อมาหลายปันไหนเอาตอนนั้นไอ้ซื้อมาน่ะ
ก็เลยว่าอยากขาย
ซื้อมาตอนนั้นหลายปันไหน
ซื้อแสนหก
แสนหก แม่กับลูกพร้อมทองบ่หรือยังไง
ทแม่นครับท้อง
เออแต่ว่าตัวนั้นมันยังน้อยๆอยู่เนาะ
ตรวจท้องมา แม่นครับ
ซื้อมาแสนหกเขามาให้สองแสนแปด บ่อยากขาย อ่า อยากได้สามแสนกว่าเนาะก็คือว่ามันจะได้เนี่ยล่ะเนาะ
ก็คิดว่าที่ใดนี่ละ
อืมเขาให้แต่สองแปดสองแปดอยู่นั่น ปรากฏว่าบ่ได้ขาย
บ่ได้ขายครับ
อยู่ดนบ่ง่วมันมาลง
ก็อยู่บ่โดนเนี่ยอยู่เป็นอยู่เป็นปีอยู่เด้
อู้อยู่อีกเป็นปีเลย
แม่น
นี่แหละ
ปีอยู่เด้
เขาเอิ้นว่า
เป็นไงครับ
วาสนา
มันบ่อยู่ นี่เขาเฮ็ดมา
เพิ่นมาเบิ่งว่าบ่นั่น
เพิ่นมาเหลนะนั่น
โอ้เพิ่นมาเล่นน้ำ นี่แหละเขาเอิ้นว่าวาสนาเนาะไอ้เกียมเนาะวาสนามันสิลุบเนาะ
แม่นครับวาสนาสิลุก
ซื้อมาแสนหก บาท บาทตะนี่นี่
ท้องเจ็ดเดือนครับว่า
ไอ้เกียม
ครับผม
บาทตะนี่ มันมีคนมาให้อีกเลยบ่
<laughs> มีที่ดิ
<laughs> มิดเลยจิลีมิดจิลีเลยแล้วว่านี่ตอนนี้ท้องอยู่แม่นบ่นี่
ท้องครับท้อง
ท้องตัวใดอยู่
ท้องช็อกโกแลต
ท้องช็อกโกแลตบ่
แม่นครับวันที่สิบสองนี่สามเดือนตรวจท้องได้เลย
วันที่สิบสองครบสามเดือน
ประกันท้องเลยตัวนี้
ตรวจแล้วบ่นี่
ยังครับเดี๋ยวว่าประกันให้เลย
โอ
หูจัก้เลย
บ่
ตรวจแล้วโหลด
เอา ซื้อมาตอนนั้นสองแม่ลูกแสนห้า เขามาให้แสนแปดบ่ขาย มาซุมือนี่ขายอยู่ใบเกี่ยม
โว้ยก็เอาเงินโหลดเดียว
<laughs> เอาเงินไปก่อนบ่ สูงประมาณเท่าไหร่นี่
ห่วยบ่แม่นเกือบร้อยห้าสิบอยู่ครับร้อยห้าสิบอยู่เด้
เกือบร้อยห้าสิบนี่งัวคอกนี่งัวไอ้
ร้อยห้าสิบอยู่เด้
งัวสามสามลูกนี่บ่
แม่นครับ
ลูกสามตัวนี่เนาะ
ลูกสามตัว
ไอ้เกี่ยมขายหลายปานใดเฉพาะ
ตัวนี้มันเป็นลูก เค เอฟ สาม โอ้เป็นลูก เค เอส เค ห้าสองศูนย์
โอ้เป็นลูก เอส เค เอสเคพัทยาแลนด์เนาะ
แม่นครับ
เอส เค พัทยาแลนด์สันตัวแล้วเนาะเดี๋ยวเด้อเปิดเข้าไปเบิ่งตรงนี้กัน
ห้าสองศูนย์ เปิดรถครับ
อืมจะเข้าไปเบิ่งทางนี้มันมันจะงาม เอาจังซี่ผมถาม ไอ้เกียมนะนี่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  ขายหลายปันไดเฉพาะแม่นี่กำลังท้องช็อกโกแลตอยู่
ตัวนี้ผมเปิดไว้ห้าสิบห้าครับ
เปิดไว้ห้าสิบห้านะครับ
ประกันท้อง
เปิดไว้ห้าสิบห้าสิบห้ารับประกันทองมีใบมีหลอดพร้อมเป็นบ่ไอ้เกียม
ใบใบอันสมมันมีอยู่แต่ว่าใบโตเมมันน่ะบ่มีครับแต่ว่าหูจักว่าแต่เป็นห้าสองศูนย์
โอ้ใบใบ อ่าแต่ว่าเป็นลูก เอส เค
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
แม่นครับ
ตอนนี้ ผสมช็อกโกแลตอยู่
แม่นครับมี
โตในท้องนั่น
แม่นครับมีใบ
มีใบอยู่พี่น้องแต่ว่าใบแม่มันบ่มีใบผสมเด้อใบผสมเด้อ
ใบผสมมี
อ่า มันก็เป็นงัว
ตัวนี้จังมี
เป็นเป็นงัวลูกกระทบบ่นี่เนาะ
ตัวนี้
ถือว่าเป็นงัวลูกกระทบเนาะ
แม่นกระทบนิดๆ
กระทบนิดๆเนาะบ่แม่นบามันร้อยหรอกเนาะ
บ่แม่นครับบ่แม่น
เออบ่แม่นบามันร้อยครับกะงัวได้ลูกมาสามโตกะสี่โตเดี๋ยวนะ
สามตัวสามในท้อง
เออตัวสามในท้องเออถูกต้องได้ลูกมาสองตัวตัวสามในท้องพี่น้องนะครับนี่ กะผู้ใดอยากได้ก็ เดี๋ยวสิฝังเบอร์ไอ้เกียมไว้ให้เด้อห้าหมื่นห้าบ่
บ่ครับศูนย์แปดแปด
บ่บ่ไอ้ราคา
แม่นครับ
ห้าหมื่นห้า เอาเบอร์โทรสั่นเอาเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ครับ
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
เก้าหกสี่สาม
เก้าหกสี่สามอ้าวนี่เฉพาะแม่นี่เด้อท้อง เกือบสามเดือน กับช็อกโกแลตอยู่นะครับ
วันที่สิบสองนี่สามเดือนครับ
วันที่สิบสอง สามเดือนนะครับแม่นี่นะครับไอ้เกียม
ประกันสี
<laughs> ลูกออกมาต้องใส่
สีว่าต้องห่วง
ลูกออกมาเมื่อใดต้องใส่แว่นแว่นกันแดดด้วยนี่
แม่นครับสีดูเบิ่งสีดูแต่ละตัว
<laughs> เอออ้าวบัตตานี่มาลูกมันบัตตานี่ โตนี่ก็คือติดติดแม่นี่มาพี่น้อง
ตัวนั้นก็ผสม มื้อนี้มันครบสามเดือน แต่ว่าบ่ได้ตรวจท้องมันว่าสิตรวจท้องแม่นครับ
นี่บ่ครบสามเดือนมื้อนี่บ่
แม่นมันสมก่อนแม่มัน
ผสม ผสมตัวใดไม่ได้
ผสมช็อกโกแลตคือกันครับ
ผสมช็อกโกแลตคือกันโอ้มักสีตัวนี้เพิ่นนี่
แม่นครับบ่ได้ตรวจท้องแต่ว่าจังว่าสิบอกเขามาตรวจอยู่
มักสีคือกันตัวนี่เพิ่นนี่ผสมช็อกโกแลตคือกันพี่น้องเป็นลูกเป็นลูกแม่นั่นล่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ลูกเคฟสามหนึ่งมีใบมีหลอด
นะครับ อืม เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดตัวนี้เลยแม่นบ่มีใบมีหลอด
แม่นครับ
แล้วลูกมันในท้องก็มีใบมีหลอดคือกัน
มีครับ
อืมงัวประมาณ สองปีกว่าบ่
แม่นครับแม่นสองปีกว่า
สองปีกว่าตัวยาวมันมันมันยาวน้อยเนาะยาวได้สีได้แข้งขาได้
หู
ใหญ่งามเลยแหละ
หูพร้อมเลยล่ะ
โอ้หูพร้อมบ่โอ
ตัวนี้หูพร้อม หูพร้อม้ โอ้ครับ
หูพร้อมพี่น้องงัวสาวท้องแรกนะครับ ท้องได้ประมาณสามเดือนสามเดือนมื้อนี้ไอ้เกียมว่ามีใบพร้อม
แม่นครับสามเดือนแต่บ่ทันได้ตรวจท้องว่าสิตรวจท้องอยู่เย็น
เออ ก็ใส่หมอมาตรวจเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ไอ้เกียมว่าหลายปานใด
ผมเปิดไว้หกหมื่นครับ
หกหมื่น หกหมื่นพี่น้องหกหมื่นไอ้เกียมลองให้มัน
ต่อรองได้
ให้ตูดมัน ขยายไปทั้งพุ่นเบิ่งเฮาเฮาสิเบิ่ง ลำโตเบิ่งความยาวเบิ่งความหนาเบิ่ง นี่แหละพี่น้อง ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวออก
หกหมื่นนะครับพี่น้อง
เปิดไว้หกหมื่น
เออเอามักกะคุยกัน
ต่อรองได้ต่อรองได้ครับ
มักกะคุยกันเฉพาะ แม่ลูกตอนนั้นก็ซื้อมาแสนหกว่าที
แม่นครับ
สามปีที่แล้ว <laughs> นั่นละนั่นละแม่มัน กับลูกมันตัวนี้ล่ะซื้อมาลูกมันยังน้อยๆอยู่ตอนนั้นแสนหก เอาเบิงเขามาให้สองแสนแปดเราก็บ่ขายนะครับเมื่อนี้ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเยี่ยนนะครับคอกไอไส้ ผู้มีประสบการณ์ด้านการลุบและก็กำไรในการเลี้ยง โอ้ยนี่ลูกลูก เค เอฟ เนาะ
เคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับนี่ หกหมื่นก็คุยกันเอาแหละพี่น้องคุยกันเอาเอาเบอร์โทรอีกรอบนึงไอ้แก้ม
คุยได้คุยได้คุยได้ ศูนย์แปดแปด เก้าสองศูนย์เก้าหกสี่สาม
อืมเอาบัตตานี่มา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 บัตตานี่ นี่ก็คือ ลูก แม่ใหญ่นี่
แม่นครับ
โตล่าสุดเลยเป็นงัวสาว
น้องตัวนั้นละ
สิบกว่าเดือน
ประมาณสิบเจ็ดเดือน
ประมาณสิบเจ็ดเดือนเนาะไอ้เกียมเนาะ
สิบเจ็ดเดือนครับ
ประมาณสิบเจ็ดเดือนลูก
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ป้าดคืองามแท้ นะครับนี่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ใบมันยังอยู่อยู่บ่
มีมีครับ
โอ้ปกติไอ้เกียมแล้วเก็บใบไว้
นี่นี่
นะครับนี่
คันคืออันปีกายเนี่ยปีกว่าโอ้บางสองปีที่แล้วเลี้ยนตามกันตายโดดเด่น
โอ้เอาวังสองปีสามปีที่แล้วนี่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยไอ้เกียมตัวนี้
มันก็สิแสนต้นๆอยู่แล้วแสนต้นๆแล้ว
ฮะ ซ้ำนี่นะ
แม่น คันคือเยนี่มันก็บ่มีผู้ซื้อแล้ว
แสนต้นๆสมัยตะกี้บ่มีเงินแสนนี่บ่ขายเด้อพี่น้องซ้ำนี่นี่
มันคือได้กี่กระแสนต้นๆ
แต่ซุมือนี่ไอ้เกียมขายอยู่บ่นี่
ผมไปไปหกหมื่นหากันตัวนี้
หกหมื่นห้าสาวๆบ่ท่านได้สมเลยสิบเจ็ดเดือนเนาะ
แม่นครับ นั่นครับสิบเจ็ดที่เขาสิบแปดเดือน
โอ้ มันคือแพงกว่าตัวนู้นหลาย
มันงามกว่ากัน
มันงามกว่ากัน เบิ่งมองใดมันงามกว่ากัน
จักแล้วเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังดิ
โอ้ หนังมันหนาบ่ เนื้อหนังมันดี
เบิ่งหนังข้อหนังข้างดิ
โอ้ย่นเป็นพับพับพับนี่บ่เขา
เบิ่งขาเบิ่งแข้ง
นี่บ่เขาเอิ้นว่าอันคือผ้าพับเนาะ หนังข้อหนังว่างามนั่นอันหนังหนาเขาเบิ่งให้เบิ่งข้อแม่นว่าไอ้เกี่ยม
แม่นครับ
หนังข้อคือผ้าพับเนี่ยเป็นพับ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  หกหมื่นห้าพี่น้องสิบเจ็ดเดือนนะครับ
แม่น
ลูก
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับเอาเบอร์โทรอีกไอ้เกี้ยม
ศูนย์ แปด แปด
ศูนย์ แปด แปด
เก้า สอง ศูนย์
เก้า สอง ศูนย์
เก้า หก สี่สาม
เก้าหก สี่ สาม อ่ะง่วงบ่เป็นราคา นะครับแต่ว่าง่วงงามจังใดก็คือง่วงงามเนาะ
ครับผม
ง่วงใหญ่ก็คือง่วงใหญ่นะครับ
เยี่ยงไปสนะ
การราคามันก็อาจสิ เกินเนื้อไป
มีโอ้ยเกินหลายอยู่ดิ
อืมราคาเกินเนื้อไปก็อาศัยคนมักนั่นแหละเนาะ
แม่นครับ
คนเฮานี่ ย่ามนี่นี่ถือว่า ราคานี่ถือแห้งมันบ่ไอ้เกียม
แม่นถือแข้ง
จากแสนกว่าหรือหกหมื่น มันมันก็ถือกว่าหลายเป็นเครื่องต่อเครื่องเนาะเป็นอย่างคนมักมั่วคือบอกผ้ากันซื้อไปย่ามนี่เนาะ
โอ้ย
ซื้อย่ามนี่ตัวไปเลี้ยงเลือกเอาเลยมีเงินคัดเอางามๆเลยไปเลี้ยง
แม่นครับ
หกหมื่นห้าเอาบัตรตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็เปิดไว้ซ้ำกันนี่ละหกหมื่นห้า
เดี๋ยวซื้อมาหลายปันไหนนี่
ตัวนี้ซื้อแสนสามหมื่นห้าพัน
ซื้อเมื่อวานนี่บ่
บ่แล้วซื้อปีกายปีก่อน
<laughs> ซื้อก่อนมันลงมาสั่นเถอะ
แม่นครับมันท้องมา
เออ
มันมาออกลูกกับลูกมันพยายามเอาไปละ ออกตู้ถึก
ลูกมัน อุ้ยบักถือขายใหญ่ๆนั่นบ่
สงสัยเลยบักลูกบัก วีโก้
ลูกจักเดือน
ลูกประมาณสิบเดือน
โอ้สิบเดือนคนละโตสันนะ
บ่
เราไปเอาไม้อีกตัวหนึ่งอุ้ยขาปันโตสนุก
สิบกว่าเดือน
เราไปเอางัวน้อยมากประมาณสี่เดือนครึ่งนี่แหละเห็นเมื่อวานนี่
ว่าตัวนี้สิบเดือน
งามแห้งตัวนี้ไอซื้อมาแสนสามบ่
แม่น
ท้องแล้วบ่นี่
ซื้อมาตอนนั้นก็ท้องอยังนี่ก็ท้องเจ็ดเดือนท้องช็อกโกแลต
เดี๋ยวนี้ท้องเจ็ดเดือนกับช็อกโกแลต
แม่นครับมีใบมีหลอดเรียบร้อย
มักช็อกโกแลตมักสีมันบ่จังใด
<laughs>
จังใดก็เอาแดงไว้ก่อนบ่ไอ
ว่าซะละ
จะถูกจะแพงเอาแดงเอาเข้มไว้ก่อนเนาะ
มันเถือกเด้ว่านี่เฮาไปสมแพงสมขี้เอฟสมมันมันก็พันกว่าแม่นบ่
ของไอ้หำเมื่อวานออกมานี่แสบตาเลยสีลูกช็อกโกแลต
ช็อก ช็อกโกแลตนี่มันก็อยู่แค่แปดร้อยเนาะเศรษฐกิจบ่ดีก็เอาไปตำ
เออเออ เศรษฐกิจพอดีโอ้สมตามเศรษฐกิจง่วเนาะ
แม่นครับ
ง่วลงกระสม
สมเถือกแน่
เอ่อ สมถึกแน่แต่กะง่วหลอดคือเก่านั่นละ
สมนอกกัน หลอดละ สี่พัน กว่านั่นหลอดบ่ติด
เขาบอกประกันพร้อมบ่สี่พัน
บ่แล้วหลอดหลอดหลอดเดียว สี่พัน กว่าบ่บ่ติด้
โอ
ก็เลยเอาแมนช็อกโกแลตเจ้าว่าซั่น
โอ้สมไปแล้วบ่สี่พันนะ
แมนสมสี่พันห้า
รูปไปแล้วสี่พันมาสั่นเถอะ
สี่พัน
โอ้
มันบ่ติด
เป็นเป็นเป็นสี่พันแปดเนาะในทองนี่เนาะ
มัน
ตัวตัวแรกสี่พันนี่
หลอดนั้นสี่พันห้าเด้หลอดบ่ติดนั่น
สี่พันห้าอีกว่าเป็นสี่พันธรรมดาบ่
บ่แล้ว
สี่พันห้าบวกแปดร้อยกับห้าพันสามพี่น้อง ในทองนี่มีมูลค่าถึงห้าพันสามแล้วที่เสียไป <laughs> ที่จ่ายไป ซื้อมาแสนสามขาย
เปิดไว้หกหมื่นห้ากันครับ
หกหมื่นห้าคือการ
เปิดไว้ซื้อดอกต่อรองได้
สูงกับห่วยหลังมันใหญ่อยู่ได้ละไอ
ตอนซื้อมามันร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดบ่โอ้
แม่นครับ
สูงร้อยสี่สิบแปดพี่น้อง หัวเขาขุดบ่หรือมันบ่มี
บ่ได้ขุดครับหล่นธรรมศาสตร์เลย
โอ้ หล่นธรรมศาสตร์เลย หกสิบห้า
แม่นครับ
หกสิบห้าเอาไปเลี้ยงสองเดือนก็ รุ่นบัตตานีเนาะ รุ่นตัวผู้ตัวเมียแค่นั้นแล้วแนวนี้น่ะนะ
เท่านั้นนะนมไข่ละเด้
อืม เมื่อวาน เมื่อวานของผู้ใดคือตัวหนึ่งเอาของ ของของหลานพ่อใหญ่แหวงตัวหนึ่งกับนมไข่คือกันโอ้เจ็ดเดือนนมมันเริ่มตั้งเต้าแล้วเนาะง่วนี่เนาะ
แม่นครับ
มันสิคลอดแล้วเนาะ
เจ็ดเดือน
โอ้
เจ็ดเดือนแล้ว ตัวนี้ล้วน
ซื้อมาแสนสามกำไรบ่หลายดอกพี่น้องแล้วเอาแค่หกหมื่น
โอ้ยไม่อยากว่า
รูปล่าสุดนี่หลายรูปล่าสุดนี่เหมือนตอนไหนไอ้รูปล่าสุดไว้ๆนี่
รูปปีนี่ล่ะเขาจะรูปปีนี่ล่ะ
เพิ่งจะรูปปีนี้แม่นบ่แสดงว่า
แม่น
ในคอกที่ซื้อมานี่มีแต่ตัวรูปทั้งนั้นเลยแม่นบ่นี่
แม่นครับมิตรตัวรูป
คือจังซีซื้อมาแสนสามขายหกหมื่นห้าก็รูปเครื่องนึงเลย
แม่น
อีนี่ซื้อมา แสนหกบ่
แสนหก
แสนหกเนี่ยเนาะ
แสน แม่นครับ
กับลูกมันเนาะ
แม่นครับมันก็สิไล่คันแม่นเขา คือห้องนี่ก็สิสูสีหั่นล่ะ
อืมแต่ว่าขั้นไอขายได้สามตัวก็พอดีทุนนี่เนาะ
จักสิถึงบ่ถึงดัง
มาถึงอีกค่าฟางค่าหัวอาหารค่าหญ้า
บ่ไล่ครับมัน
ค่าแห้งเนี่ย
บ่ไล่
มือละสี่ร้อยได้ขั้นต่ำ
แม่บ้านมาเมียนมาเก็บขี้บ่ได้ไล่
ค่าแห้งสองคนมือในมือละแปดร้อยพอได้เห็นงานอยู่ในของว่านี่
โอ้
แม่บ้านก็ดูคักเนาะ มักน้ำกัน
เรามัก
ได้กะเออ
แม่นครับ
ได้เราก็ดีใจ ได้แล้วส้ม
เรามักเรามัก
เวลาได้แล้วส้มอยู่บ่แล้วส้มเนี่ยโอ้ยพอเกียมเจ้าคือ
มีแต่เราว่าอยากขายคันถ้าผมนั่น้ว่ายังพ่อโต
โอ หมอ
มีแต่แม่บ้านเราบ่อยากขาย
เป็นพอ เป็นพอเกียมนี่สองแสนแปดเมื่อนั้น คันบ่มีเมียนี่ขายไปแล้วแม่นบ่
โอ้ย แม่บ้านเรามักตัวนี้เขาก็ให้แสนหาเด้นี่ไปมุ่นมันตุกุหน่อยมาคุ้มเอาแสนหานี่
นี่บ่ นี่บ่
แม่นครับ
โอ้ย
เอามาลงรถ เราก็ว่าสิเอาเอาไว้ก็เลยเอาไว้ให้เราม่วนนี่
อืม
บ่ขายของเรา
เอาลงรถมากเขาให้แสนห้าเลยกำไรสามหมื่นเนาะๆเลย
แม่น เราบ่อยากขาย
เราบ่อยากขายเอาเรามักก็เอาเอาเอาไว้
เรามักก็ให้เราเลี้ยงเขาตัวว่าซั่นดอก
โอ้เห็นว่าสู่ฟังตอนแรกที่มามามาถึงนั่นน่ะ ว่า แม่นึง เท่าไหร่ก็ซื้อมาตอนนั้นแสนห้า
แม่ได้เนาะ
แม่แม่ไหนขายไปไว้ๆนี่แสนห้าขายขายไป
โอ้ ขายไปหาหมื่นนี่วะ
ขายไปห้าหมื่นห้าหมื่นมาแม่นเฉพาะแม่มันเด้
สามตัวเนาะ
ลูกมันอีกสองตัวแถมบักเทิกน้อยเขาไปอีกตัวหนึ่ง
แม่น แถมบักเทิกนึงเทิกหน่อยไปอีกตัวนึง
สามตัวแสนห้า ป้าดเอ่ยเราก็ขึ้นมา ใจแท้ เวลาลุบเราก็บว่าเป็นบ่ พอแก้ม แล้วบ่นางอใส่ตัว
มันเคยได้เคยเสียน้ำงัว ได้ก็ได้น้ำงัวเสียก็เสียน้ำงัวนี่ละ
คือไอ้เกียมมาน่ะเนาะมีรถมีบ้านมีที่
แม่นที่นี่ก็ได้ย้อนงัว
เออ
ซื้อเด้นี่
อืม
หกแสนกว่านี่
ป้าดย้อนง่วเบิด
ก็ได้น้ำงัวครับ
รถเก๋งรถกระบะอยู่บ้านอีกสองคันเห็นจอดอยู่นั่น
ก็ได้ ได้น้ำงัวนะ
น้ำง่วเบิด พี่น้อง
ก็ได้น้ำงัว
นี่ล่ะ
ได้ที่น้ำงัว
ย่ำใดก็ได้เนาะ
ครับผมย่ำได้
ย่ำลุบก็ทำใจ
มันก็หัวแต่ขยับมาปีกายกับปีนี้ล่ะ
อืมอืม
แต่กูปีมันก็ดึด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 ถือมานี่มี คนบ่อยู่นี่คนสิมานอนถาด้วยนะ
อีหลีเห็นบ่
แม่นครับมานอนถาด้วย
ว่าแต่งัวอยู่คอกนี่
มันมี เออ
เขาอยากได้ปานนั้นบ่
โอ้โหแต่ว่ามาลงรถเขาเขาเอารถ
ปาด เรื่องเทื่องัวบ่ทันมาซ้ำ
ง่วงมันมากครับมานอนหาแล้ว
หัวเฮาไปเอางัวนี่มานอนท่าแล้วโอ้นี่ล่ะคน
มานอนหาแล้ว
แต่ว่าเวลามัน
ย่ามมันเป็นนะครับเนาะ
เออยามมันเป็นเนาะเขาเอิ้นว่ามันเป็นเนาะ เวลามันตายบ่แต่มันเป็นงัวตายได้ราคามันตาย
ย่ามมันตายก็ว่าว่าเป็นละ
คนบ่หาได้บัดตอนนี้
บ่ครับ
จริงๆก็เงินก็มีอยู่ดอกผมว่านะคนมักงัวเนาะ ตอนนั้นแพงปานใดก็ซื้อ
แพงมาได้ก็ซื้อ
เออต่อมาตอนนี้ถือถือก็บ่ซื้อ
บ่ครับ
ขี้เดียดมันบ่หรือจังไดคนเฮานี่ <laughs> โอ้ยแต่แม่นคักเอาขอบคุณหลายๆไอ้เกียม
ครับผม
พามาเบิ่งมื้อนี้ ถูกใจผมแห้งนะครับนี่ ถูกใจตัวผู้ใดมีเงินพอซื้อได้เฝ้ามาเอาพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ เอาไปเลี้ยงจังใดมันก็บ่หลุบดอกคือจังซี่นี่ซื้อไป หกหมื่นห้าพัน อีกสองเดือนมันก็ออกลูก เกิดมาเป็นตัวเมียอีกนี่เลี้ยงไปอีกปีกว่าๆมันก็ได้ทุนคืนแล้ว นี่แม่นี่คือกันนี่ แม่นี่เท่าไหร่นะ หกหมื่น บ่
ตัวนี้ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยเบิ่งที่ละนี่ต่อรองได้อีกต่างหากได้พี่น้อง ต่อรองได้อีกต่างหากเด้
มีหกหมื่นห้าอยู่สองตัวสามตัวอยู่ละราคาเดียวกัน
มีมีหกหมื่นห้าอยู่สามตัวนี่ นี่นี่ห้าหมื่นห้านี่คือแม่ใหญ่มันได้ได้ลูกที่สามในท้องนี่ นี่ นี่เอ่อบ่ท่านได้ตรวจตัวนี้ไอ้เราว่าบ่ท่านได้ตรวจ
ตรวจให้เลย
เราก็สิตรวจให้เลยมือเกิดมีผู้ใดมักนั่น
ตรวจให้เลย
มือมาเอาเราตรวจให้เลยหมอเอิ้นเอิ้นหมอมาตรวจเลยเนาะ
แม่นครับบ่ท้องบ่ให้เอา แม่นครับเอิ้นหมอมาตรวจรถ
นี่ แต่ว่าตัวนี้ตรวจแล้วนี่หกหมื่นห้า
บ่บ่บ่ครับบ่ได้ตรวจตัวนั้น
อ๋อบนนี้
ตัวตรวจแต่ตัวนี้ครับตอน
ตัว ตัวนี้ก็บ่ทันได้ตรวจ
บ่ครับเดี๋ยวตรวจให้เลย
เออเอาตัวนี้ก็บ่ทันได้ตรวจพี่น้อง หกหมื่นห้าแต่ก็จะตรวจให้เหมือนกัน
แม่น
อ่า
ตัวนี้ตรวจแล้ว
ตัวนี้บ่ต้องตรวจก็ได้ดอกมันสิออกแล้ว
ผม ตรวจแต่มันได้สามเดือนนะครับ
เออบ่ต้องตรวจก็ได้ดอกมันสิออกแล้วนี่ แล้วก็ตัวนี้หกหมื่นห้าสิบเจ็ดเดือนเป็นงัวสาวพี่น้อง
ตัวนั้นยังยังบ่ทันได้ผสม
บ่ทันได้สมนะครับ ประมาณสองปีได้สมอยู่บ่ไอ้
มันได้สิบเจ็ดสิบแปดเดือนแล้ว
ปกติมันก็สองปีเนาะ หกหมื่นห้าคือกันพี่น้อง ขอบคุณไอ้เกียมขอบคุณพ่อเกียมหลายๆเด้อบ้านหนองบะเขือแม่นบ่
แม่นครับ
ตำบล
ขามใหญ่
ขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้พามาเบิ่ง คอกงัวงามอีกคอกหนึ่งปกตินี่ เต็มคอกไว้
เต็มข้อครับ ข้อละสอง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 
สิบกว่าตัว
แม่น
ไอ้หามว่าไอ้ไปเอามาเมิดแล้วได้เหลืออยู่สี่ตัวแล้ว
เหลือสี่ตัวนี่นะ
แล้วขายอยู่บ่ไอ้หามขายเบิดแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆเอาไว้โอกาสหน้าสิพาพี่น้องเลาะเป็นเลาะมาเบิ่งใหม่นะครับสำหรับคอกงัวของไอ้เกียมหรือว่าพ่อเกียมบ้านหนองมะเขือขอบคุณหลายครับไอ้ขอบคุณหลายครับพอกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถือใจกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ผู้ใดพอกันใหม่กดติดตามให้ในเด้อเลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับขอบคุณครับ
ล็อก